ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ หลายๆคนรอเงินนะคะ หลายๆคนรอเงินคิดเรื่องเงินนะคะ กำลังเก็บเงินนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะเอาเงินไปลงทุนนะคะ ขยายกิจการหรือขยายงานนะคะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะมีเรื่องกังวลนะคะ มีเรื่องให้ปวดหัวระวังปัญหาด้านสุขภาพของตัวคุณเอง และคนในบ้าน หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ อยากจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ ภูเขาทะเลน้ำตก หรืออยากจะเดินทางไปไหนไกลๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ ช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งๆด้วยนะคะ หลายๆคนจะมีเพื่อนมาหา มีคนมาหา มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า ถ้าทะเลาะกันกับแฟนหรือมีปัญหากับใครนะคะ จะได้กลับมาดีกัน กลับมาคบกัน กลับมาคุยกันเหมือนเดิม สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีแดง สีเหลือง และสีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สี่แปดหก นะคะ สี่แปดหก แล้วก็ ศูนย์เก้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ